สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกมฮอนนะฮะ ในโหมด Normal Rank กับ Hero Predator นะครับ มึงจะเล่นกับกูจริงเหรอ
ให้มาคิดว่าพี่อยู่คนเดียว
กู ไม่แต่มันตีแรงว่ะ
พี่มานาพอโดดไหมเนี่ย
ไม่พอมันเลเวลสองแล้ว skill หนึ่งพี่ ใช้ร้อยสิบอ่ะไม่ใช้ร้อยหนึ่งอ่ะ
ผมแตกไว้นะ
คลิปเข้าป้อมอ่ะดึงคลิปได้ปะ
เออเขาตี้ตี้คิมมันอยู่ในดิสกันครบห้าคน
หรอ ถามแล้วเหรอ
แต่ไม่มีคิมไม่มีคิม
อ่าฮะอ่าฮะ
กลางหายว่ะ หายยาวเลย
ผมดึงคีมนะพี่
บนได้ปะ ตบลิกิงกองโซลานอกองแกงมานองมาแนงมาปะลงปองแปง
ต้องรอดึงคลิปอีกรอบอ่ะเพื่อนเรารอได้ไหมรอก่อนได้ไหมดึงคลิปอีกรอบอยู่
รอคีมมันดัน
รอได้รอได้มานองมาแนงมาปะลงปองแปง
มันจะใช้ไอ้ครีมมาแบนกูเนี่ยนะกูต้องกลัวใช่ไหม
เน้นหนึ่งเลยกูเล่นไมเดนนะแค่นี้แหละ
มาดิมาดิมาดิ
ได้นี้ก็ได้นี้ก็ได้
ตีธรรมดาได้ไอ้น้อง เฮ้ยร้องเพราะจังเลยอะ
ลองพอเกิน
ไม่ทันว่ะ จะลองดึงสักหน่อย
หน้าหน้าชวนไปไม่หมดนี่เนาะ
อ๋อแต่ระยะมันได้โอเคโอเค
ไม่ปลดหนี้อ่ะ
เฮ้ยลำโพงกูเสียเหรอวะ
เรามานั่งนั่ง
อันนี้มันหลุดละ
กลับบ้านไหมพี่อะ
ไม่กลับไม่กลับเดี๋ยวไปเดินเติมยาว
เดี๋ยวอัพสามมาให้เวล เพิ่มอัตราฟื้นฟูมานะ
คงได้เยอะมั้ง
หนึ่งจุดห้าไอ้เหี้ยดีกว่าไมเดนน่ะ
<laughs>
ทำไมข้าง
พาราไซมาพาราไซมาช่วยกูก่อน
เห็นแล้วผมที่บอกว่านานน่ะ กำลังพูดว่าทำไมข้างป่าไม่มีกัดไม้ขายวะ
มันฟาร์มป่าเราอะดิพาราไซ แล้วมันคิวไปสองตัวด้วยดิ
มีชิบหายตัวออกมานู่นละ
เอียกบวกว่ะนนท์ หน่อยไหม
มาดิ
เกมนี้กูทำโกดมาเชอร์ดีกว่าสตรีมบูทไม่เท่าไหร่วะ เอาพิวก่อนดีกว่าวะ แต่โกดมาร์ทไม่ได้ stack เอ้ยสตรีมบูทได้ stack
เฮียเติมยาแดงเฉยเลย
แต่โกดไม้ก็ดีอะมันเดินโดนสโลว์เดินไม่ออกถ้าไม่เอาโกดไม้
สองลบได้นี่
กันเหล็กต่อยชาแมนทะลุหิน
ไม่ก็กดหลังจากที่มันนั่นนี่ดิ
มันจะดึงเปล่าเอาดึงผมแล้วดึงผมแล้ว กูกลายเป็นนิวเคลียร์ไอ้
เธอไม่ในใจ
สวยเพื่อนสวย ร้องไม่เคยจบท่อนนะเพลงอะ
ไม่ในใจ ไม่ในใจ
จำแม่งได้อยู่แค่นี้ ดูแจ็คชวนชื่นเยอะเนี่ย
ต่อปะ
เอาล่าง กลางหายไปไหนไม่รู้นะเว้ย นี่กลางหายาวเลยวะ
นี่มาแล้ว
โชโก กลางอยู่บนกลางอยู่บน
ต้องงั้นอยู่แล้วพาราไซโนมอล ไม่โคเด็กก็ ม็อกสองอย่างแต่ถ้าม็อกมันต้องฟาร์มยาวๆฟาร์มฟรีไปเลย
นายมีอันติปะ
กูมีอติ
ไม่ได้หรอกมั้ง
ได้ไหม อย่าให้ป้อมตีอะพี่เดินไปตีข้างนอก ตายหา สโลว์แล้ว ที่ตีตาย
อีกาโมขนาด
ระวังพาราไซนะเว้ย
มันเพิ่งวาร์ปกลับไปเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะ
พาราไซมาแล้วมั้ง ต้องออกมือฟาร์มมาก่อนนะกู
ก็ดีนะมันเอาไว้เผื่อฟาร์มด้วยออกออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วดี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 
มันเป็นพาราไซฟรี อืม กว่าจะได้เฮียแพงเหลือเกิน
ได้แค่ท่อนเดียวปะวะ
เอาแค่ท่อนเดียวไอ้
เอาไว้ในใจ
ทั้งวันอะ บนสองบนสองก็เล็ดมาบนด้วยนนท์ระวัง กลับแล้วกลับแล้ว skill สามพี่แค่เลเวลเดียวเองอะมันก็เลยดูดเลือดเบาๆ แต่แมนแมนเวลแปดกูเวลหก
มันอยู่คนเดียว
ใช่
ผมวิ่ง
เฮ้ยพาราไปแล้วด้วย
แล้ว กูไปแช่คลิปมันเล่นๆ
ใช้ได้นะใช่ไหม
นั่นแหละ
เฮ้ยเยอะนะเว้ยสาม
บนเยอะบนเยอะบนเยอะ
ชาติ
ตัวเลย
บนสามบนสาม
กูก็จะได้มือฟาร์มแล้ว
แล้วคลิปมันตายพอดีด้วยนะนนท์
หาอยู่
เออ
<laughs> มึงได้ตังค์อะ
อะไรไม่ได้โคเนกเลย
ตาย
ลากไม่ทันแล้วไอ้น้อง ที่ทำสายฟ้ามาฟาร์มเดียว
น่าจะออกอะไรนะ
พี่เหรอ
ไอ้ห้าที่พี่ออกมาถ้าห้าร้อยนะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูไถผิด ไถติดกำแพงไอ้เหี้ย
พี่ทำหน้ากากเล่นหน้ากาก
มันมีชิ้นนั้นด้วยเหรอหน้ากาก
อันนี้ มีสนับมั้งทำสนับแต่ออกหน้ากากมาก่อน
แดกรุนดาเมจมาทุบกูเหี้ย
ยังทำสนับเยอะแล้วแม่มันทำขวานแล้วไอ้เหี้ยมันมุ่งมั่นตั้งใจเลย
มันไม่มาให้บวกแล้วดิเซ็งว่ะ
ใช่ต้องฟาร์มแล้วพี่ต้องหาของฟาร์ม
ไม่นน เดโวยังอยู่ว่ะไม่ได้ไม่ได้พี่นึกว่าเดโวมันไปซ้อนล่าง
ว่า ผมมานี่ครับ บล็อกคีปด้วยว่ะไอ้หนุ่มนี่มันร้าย
มันหามุมดึงจนได้เว้ยแต่ก็ดึงไม่โดน
บอกไว้ก่อนนะ อีกห้านาทีไม่มาเหยียบเลนล่างในแมนแมนได้ลูเคเวอร์แล้วกูบอกแค่นี้แหละ
โอเคเวอร์
ให้นนท์เอาไป
ไปก็ฆ่าได้
ต้องให้คาเคนไปแก๊งว่ะ
อืมอีกห้าวิเด็ดอีกหกวิผมมีอันติ ต้องมีอันติถึงเล่นได้
บนหายนะ
มันมีอันตินะเด็ด
เราต้องบวกบนเฮีย แม่งไม่โผล่เลยสัส
อันตีนนท์อันตีอันตีอันตี
ไม่มี ได้
บนได้บวกอยู่
ลากไปหนึ่ง
ตายไหมอ่ะ
ตายตายตาย
มีมือโยนแล้วนะ
เออผมก็ออกเหมือนกัน
ด้านล่างไป
เกมนี้น่าจะทำฟอสอ่ะพี่ฟอสแยกล่างวะ เป็นเปิงอันหนึ่งก็น่าจะฆ่าชาแมนได้ละ
โดนบนเพื่อนดับเบิลดับเบิล
ตัดไปเลยก็ได้มั้งอ๋อคาเคนมันนั่นนี่นี่วะ
คาเคน
นายมาโบกบนเป้าคาเคน
ไปไปแต่ไม่มีอันตินะเว้ยโดดทำอะไรได้แต่ไม่มีอันติมาดิมีดูดัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่น่าจะวอนน่าจะวอนไม่ต้องมาแล้วมันวอนมันวอน
โอเค
ไปไปช่วยล่างก็ได้เดี๋ยวมันแมนมันฟรีกับผมอะ หรือกูจะเล่นพีเดขวานติดกระจายดีวะ แม่งกากอะ
เอาแล้วเอาเลยพี่มันจะออกแล้วก็ออกมันจะขวาแล้ว
ที่ต้องเล่นอะ ต้องบวก อยู่ล่างเยอะ
มีว้าปะ
เฮ้ยกูวาร์ปลงนะเว้ย
ไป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 เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยมีมือฟาร์มเหมือนกัน
มีมือฟาร์มนะ
แมนแมนวอล์กมาข้าง
โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงอเล็กงัด
ไงเป็นท่าทองซาวได้วะนะ
อ้าเฮีย
ป้อมไหม
ไม่มีมานาไม่มีมานาไม่มีมานา สี่วิสี่วิสี่วิ
ไม่โดดขู่เฉยโดดขู่เฉย
อะไรผมมีบัตรชาลิ
ทะเลนอยู่กลาง
ระวังระวังระวังมันหายหมดมันหายหมด
กูมีอันตินะกันกลางได้
อยากได้ล่างวะไม่น่ามีวอนเลยป่ะ
ระวังการเล่นมา
ถอยนะผมถอยนะ หมดนะหมดนะหมดหมดของจริงอันนี้หมดของจริง
โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงอเล็กงัดที่บอกบอกไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะ
กาเซียสมาซ้อนแล้วน่ะ
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยกาเซียสเกือบด่ากูแล้วถ้าไม่ได้อะ
ไม่ด่าหรอกไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่าเพราะว่าผมก็ด่ามันอยู่แล้ว
กูดันออก
มีสกิลอยู่นะ
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
เฮียดันออกอันติ
ถอยไหมถอยไหมถอยก่อนไหม
แมนแมนได้ลูเคเวอร์แล้ว
หยอกออยู่เล่นบนต่อได้นะ เอาล่างเอากลางก็ได้ ออกบัตรชลิตน่าจะคุ้มอ่ะพี่ว่าพี่อ่ะ กูฟาร์มก่อนแล้วกัน
อีกยี่สิบวิกูมีอันติ
เน้นของสแต็กดีกว่า
เฮียเดี๋ยวโดนดึงว่ะ
ไม่ทันขาดคำ
ไปแล้ว
โอ้โหเฮียสี่ตัวเลย เอาไหม
ได้ก็เอาอะ
มันฮิวมันฮิวผ้าเลยนะ ไม่มีสโลว์พี่ ได้ไปมันมีคนตายด้วยขี้ปลา
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เป็นแมทแมนเหรอขอบคุณครับเอาคลิปเลย
ไอ้เหี้ยพลามาสัตว์
เมื่อกี้เหมือนจะไม่โดนอ่ะเหมือนไม่โดนนะเว้ย
เมื่อกี้เหมือนจะไม่โดนแต่โดน
ลนเดย์
พี่เดียมายืนต่อเลนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปแก๊งบ้าง
ได้ครับได้ได้ได้แต่ผมติดบวกมากกว่าที่ตอนเนี้ย
ทำไมมันขวานนะ
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้การเลดวับซ้อน บนบวกไหมผมกำลังไป มีมือโยนเดี๋ยว
ป้อมกลางจะแตก
เข้าได้นะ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 เดินเข้าเลย
พี่ต้องหินเข้าไปนะ
สวย
เฮ้ยในป่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังไป
เอาเลย
เน้นฮิวป่ะเน้นหนึ่งป่ะฮิวให้ผมสักครั้งหน่อยดิ
เหี้ยอะไรจะส่งกูอย่างเดียว
ทะลึ่งไอ้น้องหนูกระเจียวเล็ก
บอกเลยไป
ออกเลยออกเลยเลย
มันกระเจียวเล็ก มันกระเจียวเล็กอย่าไปกลัวมัน
โอเคโบ <laughs> ไม่มีขวานแล้วมันตีคลิปช้าช้า
มาดิ
ล่างปะล่ะ
แมนมาคุณ
ไม่มีถุงว่ะเฮ้ยฆ่าคลิปหายตัวก่อน
มีแค่หลอดฟ้า
เดี๋ยวมันลงไปฆ่า เออได้ได้บานฟ้าก็ได้ตันปั๊บเอาแม่ง เฮ้ยมันเดินมาทางนี้พอดี
กด
พลาก็มา
อ้อมหลัง
พวกเราตีคองไหวปะ
พี่ต้องมีดูดเลือด
ไหว มันจะไม่ไหวสบายอยู่แล้ว
สกิลสามไม่ดูด
มาดิ
สกิลสามไม่ดูดกับของ แต่ตีก็ตีได้แต่ก็อาจจะนานหน่อย
เออว่ะ
มีโล่ของแอคเคิร์ดให้แอคเคิร์ดมันใส่โล่ให้
อืม
ของตีหมด
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึงแป๊บนึงผมหาไฟแบนกัน
ต้องมารวมถ้าจะเอาของ
โอเคโอเคโอเคแป๊บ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  ใกล้ได้ไฟแบนแล้ว
เฮียสแต็กคีปสองชุดให้แบ็กแมน
มันมีขวานไงมันก็ฟาร์มได้แล้วแหละ
ถึงแล้ว
เออกูจะ
ข้าม
เฮ้ย
ฆ่ามัน
ไปเลยก็ได้
มันเจ็บว่ะมันเจ็บอ่ะ
ข้ามมันเลยก็ได้นะนายมีบิงปะ
เป็นไรมีโคเด็ก
เฮ้ยมึงเดินมาทำไมมันรู้
รู้เลย
เฮ้ยกูโดน
รู้แล้ว
เฮ้ยมีวัด มันไม่ได้บิงนะกัน
เล่นได้เพื่อนเล่นได้เล่นได้จัดจัดจัด
มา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  อะไร
กัดผมกัดผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีแค่
มึงยอมรับต่อโชคชะตากรรมเลยเหรอ
อยากเอา
ถ้ากูทีมกูดีกูก็เล่นได้ไอ้เหี้ย
ตามเมื่อกี้ carry สามกระซิบมาด่ากูด้วยนะประเด็นอ่ะ
ว่าเสียงเด็กวัดเว้ยแข็งแรงเหมือน เหล็กงัด
ตีคองได้ไหม
เย็ดโดเย็ดเคเย็ดจระเข้ฟาดหาง
มันเป็นยังไงวะจระเข้ฟาดหางเนี่ย
ถ้าบอกว่าผมหล่อไส้กรอกห้าบาทหวานเจี๊ยบเย็ดโด
คำพูดมึงเยอะยังวะ
มีไส้หวานไหมอะ
ผมมาของจริงไม่ติงนังขอกระมังไม่ใส่ไข่หวานเจี๊ยบ
เอาอะไรวะกะละมังไม่ใส่ไข่
คำคมบาดใจ เกงในบาดดาก
มึงใส่กางเกงในไวเมเนียมวะ
อะไรครับเนี่ย เหี้ยอะไรครับเนี่ย
นั่นแหละดิ พูดไม่หยุดด้วยนะประเด็นน่ะ
ถ้าคุณรักผมอะ ถ้าคุณรักผมมาเปิดพัดลมเบอร์สามเพราะเกงในขอบย้วยเย็ดโดเย็ดเคหวานเจี๊ยบ
ไอ้สัส
บางทีเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ว่าเปลี่ยนเยอะเลยแหละ
ผมบาดไข่เลยไอ้สัส
คำคมบาดไข่อะ
บาดไข่เลยเพื่อน
คล้องมาคล้องเรียกมา
เอาไงเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอเนี่ยเอาไง
เอาเปล่าเอาเปล่า
ทีมจะซ้อนทันปะล่ะ
เฮียมันมีหวานอะ
ผมไปไม่ทันอะตีคองก่อนไหมเราก็ไปตีคองเขาไม่ก็ตีคองเขาแล้วค่อยมาตีคองเรา
นี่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 เอา ไม่ได้มั้งได้ โอ้
จะเอาให้ได้เลย
โห จบพอ
จบแล้วนะจบแล้วจบแล้วโอเคโอเค คำคมบาดใจ
ไอ้เฮียมันดึงไปว่ะ
จะตีของเราก่อนปะล่ะ
ไอ้สัส
อ่าคาตะเกียงกันมันตีเราก่อนเลยเห็นไหม
ไอ้เหี้ยเก่งกับซับ
ร่วงเลยครับ
มันได้คลิปวอล์กใช่ไหม
กูก็อันตีไปแล้วไอ้เฮีย
ใครที่บอก
เอาสักอย่างว่าตีของไปไปไป
มาดิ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 
ไอ้เฮียมีหวานเนี่ยดึงกูไม่โดนถ้าดึงโดนกูแตกเลยนะ กูซื้อถุงมาแล้ว ไอ้เคิร์สใส่โล่ให้เพื่อนนะ ใส่พีเดก็ได้
ใส่ให้ใครก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
แต่ตัวมึงเองก็ได้นะ
ใส่ให้ตัวเองก็ได้
กูนี่การเอาความมันต้องทุ่มขนาดนั้นเลยใช่ไหมแล้วมัน
ต้องทุ่มเดี๋ยวกันไม่นั้นก็จะตายแล้วนะเห็นไหมนะ พลังชีวิตบวกสิบ
The darkness is attacking one of your structures. The Legion have descended upon a Hellborn tower.
เอาไงดีวะวาร์ปบน
อ๋อเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวอ๋ออ๋อล่างก็ได้ไหมยื้อยื้อฟาร์มสู้เดี๋ยวมันแมนไม่ได้ผมอะผมต้องเล่น space เนี้ยเวลาเนี้ย timing เนี้ย
อ๋อดีปะ ผมซื้อถุงมาแล้วนะ
อ่ามันหวาดเยอะ
ซื้อถึงแล้วเหรอคนซื้อถึงมาแล้วเหรอ
หวาด
วาเปิดอันตีที่วา
The darkness is
ว่าแล้ววะวอลแลน
มาแครี่เหรอ
Legion descended upon a hellborn tower.
กูซื้อถุงปั๊บ
จะโดนเดโวดึงไปแดก่ก่อนแล้ว
นี วาดบนยอดเขา
หรือว่า
ไม่เป็นไรโดนดึงตามซ้อนทัน
The Hellborn.
จะไปเอาคองก่อนไหมหรือจะขึ้น
แล้วแต่ได้หมดอะลองดูก่อนสักไฟไหมหรือว่าจะไปตีคองอีกฝั่งแล้วเอาบัฟตีบ้าน
เอาบนเอ้ย เอาบัฟเอาบัฟ
ไปไปไป
เอาบัฟบัฟ
เออเอาคลองดีกว่าว่ะเพื่อน จริงนะ ยังเอาไม่ได้หรอก
เอาบัฟคอง อย่าให้มันได้ ถ้าเราได้เราของจริงเลย
สี่ร้อยผมได้คอนตันอะ
นั่นแหละเอาคองมีหวานฟ้าหนึ่งเอาคองได้
มันจะออกเปิร์กอะ สบายออกเปิร์ก
เดี๋ยวทำฟอสวูฟเลยนะ
โอเคจัดไปครับ
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะอะไรวิ่งผ่าน
แช่ลันติแม่ง <laughs>
โอ้โห
โอ้ยเย้ดิโว
เฮียเดโวดึงเพื่อนรอดตลอดเลยเฮีย
อืมไปตีคองมาดีกว่าวอนมีไหมอะ
เฮียมืดตึ๊ดเลยวะ ตีได้วะ
เออนั่นแหละ
แค่อย่างละเซตอะต้องเช็คตรงนี้
ไม่ต้องรับ damage นะผมเองผมเองผม
นั่นแหละ
ulti มี
เฮ้ยไม่คิดจะหวานเลยเหรอตรงเนี้ย
มาแล้วกูแก้หวาดอยู่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยผมรับ damage เองผมมี ulti เก็บเลือดไว้เล่นนะมันเข้าแน่นอน
ผมซื้อหวาดมาแล้วนะ
มึงจะออกจากสมรภูมิอย่างนี้ยังไงวะ
มีแปดกี่ชีวิตมันคงไม่รอด
ไปอะไรอย่างงี้
Ascension! Why can't we be friends?
รอดไปเถอะ
ขึ้นล่างเลยได้ปะล่ะนะ
ได้ครับได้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 
โอ้กูว่าแล้วทำไมกูไม่เฟี้ยวเฮียกูลืมออกบิงเฮีย
มึงพูดเยอะไงเพื่อน
ไอ้เฮียกูก็ลืมออกบิง
มัวแต่ร้องเพลงไงเปลี่ยนมึงร้องแต่ไปแก๊งบนแล้ว
กูให้คำคมพวกมึงไง
คำคมมัธยมเหรอ
โอ้ยเฮียตีห้าก็แค่ชื่อขนมนี่หว่า
เอ้า แต่เมื่อกี้เจอต่างชาติอะเจอปีน้อยมั้ง <laughs> เพิ่งด่าทั้งวันเลย ผมมีคองอะให้มันดึงก็ได้ อ้าวเรียบร้อยเลย ปล่อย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 เออ
เลย
<laughs> แม่งทิ้ง carry
A Legion barracks has fallen to the dark. A Legion barracks has fallen.
What the fuck bro
เอ้าพี่เดมทำอะไรบ้านเขาน่ะโอ้พี่เดมมึงได้ป้อมอ่ะ
อยู่บนก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ
ไม่เพื่อนเมื่อกี้คือวันตายพอดีแล้วผมตกไป
มึงได้ป้อมมาโอ้
ขอโทษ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 พี่เด้งพี่เด้ง
อืม
ตัวอย่างมึงเหรอตัวอย่างทดลองมึงเหรอหมายเลขหมายเลข number
อย่าง <laughs> มนุษย์ดัดแปลงอะ
<laughs> ตัวอย่างทดลองอะหมายเลขหนึ่งร้อยอะ
แมนแมนเจ็บ
อ่ะอ่ะอ่ะ
You are glimmering.
กูบาเรือแล้วเกมนี้มานี่ทุกคน The Man ไอ Predator
ฮะ จบละ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก